เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมละ
บ่ได้ดัดแหล่วมันฮ้าง เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมละ
บ่ได้ดัดแหล่วมันฮ้าง เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมละ
บ่ได้ดัดแหล่วมันฮ้าง มันฮ้าง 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 บ่ได้ดัดแหล่วมันฮ้าง เสียงมันกะดังแหล่วท่อมันแตก มันแตก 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 เสียงมันกะดังแหล่วท่อมันแตก มันแตก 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 เสียงมันกะดังแหล่วท่อมันแตก มันแตก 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 เสียงมันกะดังแหล่วท่อมันแตก มันแตก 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 มันฮ้าง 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 บ่ได้ดัดแหล่วมันฮ้าง โอ้ย รถคันนี้วัยรุ่นกะบ่ขี่ แม้แต่พวกค้ายากะบ่ขี่ ไปจอดไปท่งนาสามมื้อกะบ่ลัก โอ้ย รถคันนี้วัยรุ่นกะบ่ขี่ แม้แต่พวกค้ายากะบ่ขี่ ไปจอดไปท่งนาสามมื้อกะบ่ลัก โอ้ย รถคันนี้วัยรุ่นกะบ่ขี่ แม้แต่พวกค้ายากะบ่ขี่ ไปจอดไปท่งนาสามมื้อกะบ่ลัก โอ้ย